ก็หลังจากมีน้องๆคนหนึ่งนะฮะเข้ามาคอมเมนต์ ในช่อง ลุงเนาะมีอยู่คลิปหนึ่งน้องเขาเข้ามาคอมเมนต์นี่ฮะตรงนี้เลย คือน้องเขาขอซื้อ ID ลองของลุงนะฮะ ลุงก็เลยตอบเขาไปว่า น้องจะซื้อตัวไหนอ่ะลุงมีตั้ง4 ID น้องเขาเลยบอกว่า ไม่ใช่ดิลุงก็เลยบอกว่าลุงจะทำ รีวิว ทั้ง4 ID ให้ดูเนาะ ไว้วันหลังก่อน เพราะว่า ลุงเล่นตั้ง4ตัว ลุงก็เลยเริ่มจากตัวนี้เนาะเป็น ID ตัวที่4ของลุง
Okay.
ล็อกอินผ่านเอา Google เพิ่งจะเล่นนะเพิ่งจะเล่นดูเวลกัน เอาเริ่มตัวนี้เลยตัวที่4นี่ก็33เล่นได้4ซีซั่น ก็ตัวนี้ไม่มีอะไรเลย มีก็มีนิดเดียว <laughs> มีนิดนึงไปดูแล้วกันไปไวๆเลยเนาะตัวนี้ไปไวๆเลย นั่นโกเนาะซีซั่นที่15ซีซั่นที่15นี่ลุง มันขึ้นแดงเดี๋ยวซีซั่นที่แล้วขึ้นแดง14รู้สึกว่าได้เล่นด้วย14ก็เล่นนิดเดียวนะเล่นไม่เยอะ อยู่แค่โกเอง แพลตินัมอยู่แค่ถึงแค่แพทเนาะแต่ซีซั่นที่แล้วคือดันเลย เอาโกเอาแดงเลย ลูกก็มีแค่นี้ครับไม่มีอะไรเยอะของก็แค่นี้ของสายฟรีฟรีจริงๆเลย <laughs> กระเป๋าฟรีทั้งนั้นเลย ล่ม แอร์บอร์ด skin ปืนก็ของฟรีฟรี ฟรีทั้งนั้นฮะของฟรีทั้งนั้นเลยมีแค่ตัวนี้ ลัคกี้เราเจ้าใบเดียวแตก ท่าทางก็มี4อัน นี่เนาะ ไม่มีอะไรมากมายเลยสิตัวนี้ ตัวนี้คือตัวที่4เนาะไม่มีอะไร บัตรก็มีแค่นี้ เดี๋ยวลุงพาไปดู ตัวที่3ดีกว่าเนาะ ตัวนี้คือตัวที่
Okay.
4เล่นแบบ เวลาแรงตกมาแล้วเครียด ลุงก็จะมาเล่นตัวนี้ไล่ยิง ไปดูตัวที่3กันเนาะเดี๋ยวลุงพาไปดูตัวที่3กันครับ ตัวที่3ของลุงนะฮะนี่คือ ID ที่3ของลุงชื่อจะไปปากอยู่แคน ML My Love เหมือนกันนะฮะทั้ง4ตัวเลย ตัวนี้ ส่วนมากก็จะหนักไปทางเติมเนี่ยกล่องระดับพิเศษแต่จะเติมไม่แพงนะ แต่ถ้าขั้น10 125นี่ลุงเอาแต่ถ้าเติมผ่านมือถือเคยเติมครั้งเดียว ส่วนขั้น10แบบเนี้ยจะมาบ่อยมาก จะมาบ่อยมากๆเลย แต่ถ้าแพงก็ไม่เอาเดี๋ยวแบบเนี้ยไม่เอา ถ้าเป็น Android ก็35 บาทนี่เอา iOS 29 บาทนี่ลุงเอา9 บาทนี่เติม ลาไปดูตัวละครกันเลย นี่ตัวละครเนาะ ลุงใช้ฮายาโตะอยู่นะคือตัวนี้ตอนแรกลุงกะว่าจะไม่เติมนะแต่ฮายาโตะมาครั้งแรกตอนนั้นดื่ม อิชิตันแบบ เยอะมากจนเบาหวานขึ้นอ่ะ ตอนนั้นยังไม่ ฮายาโตะยังไม่มีใครได้เลย กินแต่อิชิตัน ซีซั่นนั้นนะแล้วทีเนี้ยตัวไก่ลุงเล่นตัวไก่เสร็จ กล่อง airdrop พิเศษมาเป็นฮายาโตะ ลุงก็จำเป็นต้องซื้อแล้วก็ต้องเติมมาตลอดเลย พาไปดูตัวละครนะฮะ เม ลอล่าเวล5เนาะโมโค เวล3ไม่ค่อยได้ใช้ หลักๆเลยคุณก็ใช้ฮายาโตะเนาะ เคโรลีนหงอคงนี่หงอคงเติมตอนเติมนั้นคือรับอะไรสักอย่างแหละเติมครบหรืออะไรสักอย่างลุงเติมไป29 บาทหรือ35 บาทก็เลยได้หงอคงมา แล้วก็พาโลมาเวล5แม็กซิมเวล6เคนลี่เวล6แอนดูเวล5ฟอร์ดเวล4หลักๆเลยที่ลุงเล่นก็คือ ฮายาโตะนะครับตัวนี้ฮายาโตะ ไปออกไปดูทางด้านของการแต่งตัวเนาะแฟชั่นกัน เยอะนะตัวนี้ถือว่าเยอะเลย ก็มีนี่หมวก หัวที่ลุงใช้อยู่ ตัวนี้ก็หมวกมาเนาะ เยอะอยู่นะครับเยอะอยู่ ก็ฟรีส่วนมากของฟรีนี่จะได้เยอะ ประมาณนี้ หน้ากากก็จะประมาณนี้ ผ้าปิดปากเนาะ มีตัวนี้ด้วย ประมาณนี้หน้ากาก เสื้อก็จะประมาณนี้ดิฉันเอามาเนี่ยกล่อง เนี่ยชุดเนี้ย เพราะว่ากล่อง airdrop พิเศษมานะฮะ125 บาทลุงก็เลยจัดเลย ตัวนี้ก็มี นะฮะ แต่ลุงใส่ตัวนี้ดีกว่ามันดูพิ้วๆเลยแต่งอย่างเงี้ย เสื้อก็มีประมาณนี้ ลุงไม่ได้เล่นตัวนี้เป็นประมาณ3ซีซั่นมั้งถ้าจำไม่ผิดเพราะว่าตอนนั้นลุงใช้ เครื่อง Oppo F5 แบบช้ามากๆสุดแมปถึงจะโดด ลุงเพิ่งเปลี่ยนมาใช้ iPhone แค่ ยังไม่ถึงปีนะยังไม่ถึง 3-4 ซีซั่นนี่แหละ กางเกงรองเท้าก็ประมาณนี้เนาะรองเท้า เอาไปดูทางด้านของผู้หญิงบ้างเนาะ เปลี่ยนตัวละครก่อน เอาไปทางด้านของเคลลี่แล้วกัน ผู้หญิงแต่งตัว ก็จะมีนี่ ก็เยอะอยู่นะครับสำหรับผู้หญิง ค่อนข้างเยอะ ไปดูเสื้อผู้หญิง ก็มีประมาณนี้เสื้อ ประมาณนี้นะเสื้อกางเกงก็ประมาณนี้ ส่วนชุดก็มีก๊อตจิด้วยฮะโอ้ยตัวนี้มีก๊อตจิ เฮ้ยก๊อตจิมาจากไหนเจ้าจำไม่ได้เลยนะว่ามีก๊อตจิด้วย อ๋อมีก๊อตจิด้วยครับ มีก๊อตจิด้วยกรีนก๊อตจิก๊อตจิเขียวนั่นเองนะ ก๊อตจิเขียวนั่นเอง แล้วก็เราไปดูทางด้านของคู่หูเนาะ คู่หูก็มี นี่ประมาณนี้เลยเดี่ยวมินี่โบลิ่งเนาะ ให้โบลิ่งไม่มีดิมินี่ ตัวใช้นาค มีประโยชน์มาก มาแค่นี้นะฮะแล้วก็ ไปดู skin กัน skin ปืนกันเอารูปก่อนรูปก็มีประมาณนี้รูปไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ ของดวงใจก็ใช้ตัวนี้ กระเป๋าก็เยอะอยู่นะกระเป๋า มีกระเป๋านี่แมงป่อง คำสาปแมงป่องสวยนะกระเป๋านี่สวยเลย นี่ฮะกระเป๋าแมงป่อง กระเป๋าปีกทองคำแต่ลุงใช้กระเป๋านี้นะมันเล็กดี กระเป๋านี้มันหมุนเท่มากเลย นี่โอ้โหกระเป๋านี้ มีแพนด้าเนาะ เบบี้ดากอนกระเป๋า แล้วก็กระเป๋าฟรีต้องมีอยู่แล้วทุกตัว เพราะสายฟรีตัวนี้ ล่มก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากมาย แอร์บอทลุงชอบตัวนี้มากเลยมันหมุนเหมือนทรายอ่ะ เหมือนทรายปิว นี่แอร์บอท ตัวนี้ก็สวยฮะ ขนนก สีดำโอ้โหมีสีดำสีขาวนะ อ๋อ สวยสวยสวย สวยมากเลยนี่ค้างคาวก็มี ไปดู ไปดูนี่ก่อนเอา skin ปืนทีหลัง ไปดูพาหนะ มีแค่นี้ <laughs> ท่าทางมีเยอะอยู่นะท่าทางนี่ ไอ้พวก กักกักขำนะครับ ก็มาดิครับ แดชเบบี้ชาร์ก งูงาม ซอมบี้ เต้นไปด้วยกันเถอะ หมุน โหดกระโดดเตะ แล้วก็สุดท้ายก็ไปดู skin ปืนเนาะ skin ปืนนี่สำคัญมากๆนะครับในการเล่นเกม ไปดูกันที่ M4 เลยกัน M4A1 นะฮะลุงตัวนี้ลุงมีถาวรคือด้าน2ด้าน2โกงนะครับ M4 ด้าน2 AW ไม่มีเนาะมีแต่ชั่วคราว AW ลูกซองนี่ลูกซองม่วง damage 2ที่ GM แจก ตัวนี้ก็แจกนะฮะ ส่วนลุงใช้ตัวนี้ Dead Eye นี่ฮะ Dead Eye ลุงใช้ตัวนี้นะ ตัวนี้ลุงสุ่ม 5 กล่องแตกนะครับ 5 กล่องแตกสุ่มให้น้องๆอยู่แต่ตอนนั้นไม่ได้อัด AK Dragon ถาวร ตัวนี้ลุงสงสัยก่อน ตัวนี้ลุงสุ่มจากร้านค้าแคนนะครับ 5 กล่องแตกเหมือนกันนะครับ โอ้ ID นี่แบบ จะเรียกว่าไก่ดีไหม <laughs> สุดเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ ทางด้านของ UMP ตัวนี้ตู้ Lucky Royale นะครับ ไม่แน่ใจว่ากี่ใบแต่ก็แตกเหมือนกันนะ UMP ตัวนี้สุดแล้วนะฮะ ทางด้านของ MP5 นี่ของแจกเนาะลั่น2อ๋อ ลุงจะบอกอีกอย่างหนึ่งคือ นี่ฮะ ลายนี้ Levelly เนี่ยครับเนี่ยลายนี้นะ มันจะมีช่วงหนึ่ง GM ทำกิจกรรมนะฮะ ลุงได้ทุกกระบอกนะครับ มี 4 กระบอก พ่วงมากับฟาร์มาสสีฟ้าเนาะ ตัวนี้นะ ลุงมีถาวรหมดนะ ทุก ID เลย 3 ID ตอนนั้นลุงเล่น 3 ID และลายเนี่ยลุงมีทุกกระบอกเลย มันจะมีนี่ M14 ถ้าวันตอนนั้นช่วงนั้นน้องๆคนไหนทำขยันทำกิจกรรมนะก็จะได้ตรงนี้ไป สกาท็อปเกมเมอร์นะฮะ บวก damage ลดระยะแล้วก็เพิ่มความแม่นยำ แต่ลุงใช้ตัวนี้ดีกว่าลั่น2 GM แจกเหมือนกัน ตัวนี้มีลายเดียวไม่เท่าไหร่ MP40 ก็ลายแจกนะฮะ GM ตัวนี้คือขั้น 10 มีก็ฟรี ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าได้มาจากไหนก็ใช้ตัวนี้อยู่ คาลุงไม่เล่นอยู่นะ <laughs> ลุงเล่นไม่เป็นนะ ส่วนฟาร์มาสตัวนี้ฮะ สุดแล้ว ฟาร์มาสตัวนี้ ฟาร์มาสลูน่านะฮะ ฟาร์มาสฟ้านั่นเอง แล้วก็ปืนประจำลุงเล่นก็นี่เลย ที่ทุกคนแบบอยากได้กันมากๆเลย ฟรีนะ ตัวนี้ฟรีนะบอกเลย ลายเนี่ยฟรีทุกทั้ง4กระบอกเลยฮะ แล้วก็ได้ทั้ง3 ID เลยฟรี นี่อีกปืนหนึ่งลายเดียวกันเนาะ M60 ฟรีนะครับ ถ้าใครทำกิจกรรมช่วงนั้นคือโชคดีมาก แล้วนี่ก็ได้มาจากอะไรอ่ะ แต่สุ่มง่ายมากเลย แตก P90 นะครับ damage 2ระยะ1 โอ้โห แบบโกงอ่ะ ดึงหัวง่ายด้วย ส่วน M14 ลุงไม่มีนะ ก็ประมาณนี้ ระเบิดลุงก็ยังใช้ตัวเก่าอยู่ ไอวอลลุงใช้ไอวอลดำนะครับ มีไอวอลอยู่3ลูก อ๋อ ลุงลืมบอกอีกอย่างหนึ่งคือ ตัวนี้ลุงขึ้นแดงแทบทุกซีซั่นนะ มีแค่ไม่กี่ซีซั่นที่ลุงไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ เดี๋ยวลุงจะพาไปดูอะไรดีอะ เสื้อเหรอ ถึงจะรู้ เดี๋ยวก่อนนะ พื้นหลัง น่าจะมีเสื้อมั้ง เดี๋ยวลุงขอไปดูเสื้อดีกว่า อันนี้โก Heroic ซีซั่นที่11นะฮะ Heroic ซีซั่นที่11อันนี้ rank Gold แล้วก็ Heroic ซีซั่นที่12นะ ซีซั่นที่แล้วอ่ะ อ๋อผู้ชายใส่ไม่ได้เหรอ อ๋อผู้หญิงใส่ไม่ได้ครับ ซีซั่นที่แล้ว สวยฮะสวยสวย ก็ประมาณนี้ฮะลุงขึ้นแดงมาหลายซีซั่นอยู่นะตัวเนี้ย ID ลุงก็ประมาณนี้ก็ตัวนี้200กว่าก็ประมาณนี้ฮะ ไอเทมเนาะไอเทมก็มีประมาณนี้ ก็เดี๋ยวลุงกลัวคลิปมันจะยาวเนาะเดี๋ยว ID ลองเอาไว้อีกคลิปหนึ่งดีกว่า
Okay.
ตัวไก่ลุงก็มี2ตัวนี้นะนี่คือตัวไก่2ตัวไม่ไก่แล้วมั้ง skin ปืนขนาดนี้อ๋อ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะลุงจะเอาตัวรองมารีวิวให้ดูฮะ วันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบายครับ